อ่าสวัสดีครับสำหรับอ่าเพจ ของ one to load program com นะครับผม blogspot com นะจำผิดไปนะครับวันนี้เราจะสอนนะครับการ ขอ password ของ ที่มันเป็น @ais แล้วก็เป็น at สาม บี บี นะครับ ที่มันเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย ที่มันขึ้นว่า @ais wifi นะครับ แล้วก็ ต้องมี at นะครับ ถ้าไม่มี at ก็ไม่ได้นะครับ ของ สาม บี บี นะครับผม wifi นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นสองคลื่นตัวนี้อยู่ไหนสามารถที่จะเชื่อมได้นะครับ การทำง่าย ๆนะครับผม ก็เข้ามาที่ เปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมาตอนไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เข้าไปที่ ais dot co dot th slash ict free wifi นะครับผม ถ้าใคร ไม่ทันเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ ใครขี้เกียจพิมพ์นะครับ นั้นก็อ่านข้อตกลงอะไรเขาทราบว่ามันคืออะไรนะครับ จากนั้นก็กดว่าสมัครนะ อ่าออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ใส่ชื่อนะครับ ผมใส่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งถ้าชื่อมันไม่ซ้ำมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่ไปแนะนำให้ ใส่ชื่อเป็นชื่อจริงนะครับ เอาสัตว์ใครโทรมา ไม่รับเว้ย ปิดไป ตัวนี้ก็ใส่ชื่อไปนะครับ นามสกุลนะครับ ตัวนี้นะครับให้ ให้ใส่เป็น รหัสบัตรประจำตัวนะครับ บัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักนะครับผม ตัวนี้เป็นเบอร์โทรนะครับผมสิบตัวก็พอนะครับ เอาโทรมาทำควยเลยเนี่ย ไม่รับ ไป อ่านวิดีโออยู่ ศูนย์แปดสามสี่หนึ่งสองสองเจ็ดสี่หกสี่แปดเอาสี่แปดก็ได้ อีเมลก็ปึ๊บปึ๊บอ่า at gmail dot com นะครับผม ตัวนี้ใส่ พิมพ์ไปนะครับ เขามีอะไรก็พิมพ์ไป หนึ่งหกสี่สองนะครับผม ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้าชื่อไม่ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ชื่อซ้ำนามสกุลไม่ซ้ำไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็ ห้ามซ้ำนะครับ อันนี้ก็ห้ามซ้ำนะแล้วโทรมาทำไมเนี่ย วางสายไป จากนั้นให้กดคำว่ายืนยันนะครับ ตรงอีเมลนี้ไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาโชว์ก่อน <laughs> จากนั้นให้นี่นะครับก็คือ user name นะครับ ตัวนี้ส่วนเป็น password นะครับ ให้เราทำการ copy นะครับ Copy ไว้ นะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่มันขึ้นต้นใน st ตัวนี้ก็เป็น username นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น password นะครับผม อะไรของมันเนี่ย มาเงียบอะไรนี้ เวลาเราไปล็อกอินก็ใส่ตัวนี้เป็น user ไป ตัวนี้เป็น password นะครับ แนะนำก็ให้ใส่เป็นข้อมูลจริงไปนะครับ เพราะว่าเขาจะก็จะส่งอีเมลไปให้ในอีเมล เออ ส่งไอ้ข้อมูลนะไปในอีเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม